VR Special สวัสดีครับ มาดูกันนะครับว่าซีซั่นนี้ใครจะหยุดเรือใบสีฟ้าได้นะครับ ก็กลายเป็นทีมที่ขยับในตลาดซื้อขายนักเตะน้อยมากสำหรับแมนซิตี้นะครับเพื่อนๆ เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีก3สมัยติดต่อกัน ที่ตอนนี้เพิ่งซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพเพียงแค่2รายเท่านั้น ขณะที่บรรดาทีมผู้ท้าชิงอย่างอาร์เซนอล แมนยู เชลซี ต่างก็เสริมทัพกันเพียบนะครับเพื่อนครับ เพื่อหวังไล่ล่าแชมป์ลีกมาครองให้ได้ มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลที่เสริมมาแค่2รายเท่านั้น แมนซิตี้นะครับ เอาจริงๆ ตอนแรกก็เพิ่งคว้านักเตะมาเพิ่มเพียงแค่รายเดียว ก็คือมาเตโอ โควาซิชนะครับ กองกลางจอมเทคนิคชาวโครแอต ที่ดึงตัวมาจากเชลซีเพื่อมาอุดรอยรั่วของอิลคาย กุนโดกัน อดีตกัปตันทีมที่หมดสัญญาไปแล้ว และย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดแมนซิตี้เพิ่งคว้าตัวของโจโก้ กวาดิโอน กองหลังทีมชาติโครเอเชียมาจากแอร์เบไลป์ซิกทีมแกร่งจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมาร่วมทีมแบบหมาดๆด้วยค่าตัวสูงถึง 77 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,388 ล้านบาทนะครับเพื่อนๆ แม้ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ชาวสเปนนะครับเพิ่งเสริมทัพแค่2ราย แต่ก็เป็นการเสริมทัพที่ค่อนข้างลงตัวมากนะครับ เพราะเป็นจุดที่ขาด โดยเฉพาะโควาซิชนะครับ ส่วนกวาดิโอถึงตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟจะไม่ได้ขาด แต่การเข้ามาของกองหลังวัย 21 ปีคนนี้ จะทำให้แนวรับของแมนซิตี้เจาะยากมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่านะครับเพื่อนๆ ส่วนตำแหน่งอื่นๆของเป๊ปนั้นถือว่าไม่ได้เปลี่ยนจากฤดูกาลที่แล้วเลยก็ว่าได้นะครับ ผู้เล่นเดิมๆเกือบ 95% นะครับเพื่อนครับ ซึ่งก็เป็นขุมกำลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ไล่ไปตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะครับ เอเดสันจอมหนึบชาวแซมบ้าที่ยังไว้ใจได้เสมอ ถึงแม้ลีลาบางครั้งเขาอาจจะดูหวาดเสียวไปบ้างนะครับ ขณะที่สำรองอย่างสเตฟานออเตกาและก็แซคสเตฟเฟนนะครับ ก็ยังวางใจได้เมื่อได้มีโอกาสได้ลงสนาม ส่วนแนวรับไม่ต้องพูดถึงนะครับ แข็งแกร่งมากๆ ตอนนี้แมนซิตี้ต่อให้เอารถแมคโครมาทุบยังไงก็ไม่แตกออกจากกันนะครับเพื่อนครับ แม้ว่าจะเป็นไคลวอลเกอร์ ลูเบน ดิอาร์ต ไอเมริก ลาป็อกนะครับ มานูเอล อาคันจี้ เนธานอาเก้นะครับ จอห์นสโตน เซจิโอ โกเมสนะครับ และล่าสุดน้องใหม่อย่างกวาดิโอน เรียกได้ว่าแนวรับของเป๊ปชุดนี้นะครับ พร้อมที่จะปรับเล่นหลัง3ตัวหรือ4ตัวได้หมดทุกคนนะครับเพื่อนครับ เห็นแล้วเหนื่อยใจแทนแนวรุกของบรรดาทีมต่างๆ ที่จะทำยังไงครับ ให้เจาะเข้ามาถึงแผงมิดฟิลด์ค่อนข้างครบเครื่องของทางแมนซิตี้ได้ ตัวรองอย่างโดลี่สโตนนะครับ และคันวินฟิลิป ก็พร้อมที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ โดยมีลิโก้ลูวิสนะครับ ดาวรุ่งคนใหม่ที่พร้อมจะเข้ามาช่วยหากเกิดอาการบาดเจ็บนะครับเพื่อนครับ ส่วนแนวรุกไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีกันอีกเพียบ ตัวหลักอย่างเควินเดอบอยนะครับ กองกลางทีมชาติเบลเยียม กัปตันทีมคนใหม่นะครับ แจ็คกิลลิต แบร์นาโดซิลวานะครับ ฟินโฟเดน มาริโอโควาซิชนะครับ แม้ว่าอาจดูน้อยไปนิดเมื่อเทียบกับโปรแกรมที่จะลงเตะนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ยังมีดาวรุ่งอย่างโคพันเมอร์นะครับ และก็มักซิโอเปเรโนนะครับ ที่พร้อมจะสอดแทรกเข้ามาสร้างผลงานได้ทุกเมื่อ ขณะที่แดนหน้าก็มีเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วเป็นตัวชูโรงนะครับถ้าเขาไม่เจ็บน่าจะลงทุกนัดนะครับเพื่อนๆเดเมียฮูเลียนอัลวาเรสนะครับกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกคอยผลัดเปลี่ยนอยู่นะครับ แม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นหน้าเดิมๆแต่ฝีเท้าเชื่อว่าทุกคนได้ประจักษ์มาแล้วว่าแข็ง แต่ฝีเท้านั้นเชื่อว่าทุกคนได้ประจักษ์มาแล้วนะครับว่าแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับเพื่อนครับการันตีด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์ แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ FA ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมาครองได้ในซีซั่นที่แล้วขุมกำลังของแมนซิตี้ยังถือว่าแข็งแกร่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับเพื่อนครับยังไม่แน่ใจนะครับว่าบรรดาทีมยักษ์ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ที่เสริมทัพกันมากมายนั้นจะหยุดความร้อนแรงของลูกทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้หรือไม่นะครับหากยังรักษาฟอร์มการเล่นได้ยอดเยี่ยมแบบซีซั่นที่แล้วเอาไว้ได้ดีไม่ดีนะครับเรือใบชุดนี้อาจจะเป็นทีมแรกที่คว้าเบิ้ลที่เป็นแชมป์2สมัยติดต่อกันก็เป็นได้ ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฟุตบอลที่เป็นมากกว่าฟุตบอลสวัสดีครับแล้วเจอกันครับเพื่อน